สาธุ
อ่าอ่า
ให้ลม
อ่า
เย็นเย็นๆเป็นสุขอายุยืนยืนจะได้มาดูแลหลานเด้อ
โชคดีมีชัยเด้ออ่าโชคดีโชคดีอ่าดีละ
อ่ะยา
อย่าอ่าอย่า
มานี่มาถ่ายพ่อหน่อย YouTube
ไอ้ว่าอาชูเขา
ก็มีช่องด้วยบอก
อาชูก็ทำมีแล้วพ่อ
อ่าอาชู
มีเมื่อวาน
อ่า
มีคนติดตามยัง
สาธุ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 
ยัง เพิ่งทำเมื่อวานเอง
นั่นแหละทำอะไรก็ไลฟ์ๆเข้าไปเดี๋ยวคนติดตามเยอะๆก็ได้ตังค์
ลุงสุขจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้ออยู่ดีไม่แห้งมาหาลูกหาหลานกินฮอดทุกคนแหละกินฮอดคือมืออยู่
แต่ครั้งแรกเอาให้ได้พันคนก่อน
แม่ อ่า
คนติดตามพันคนเดี๋ยวมันก็ได้ได้ตังค์
อยู่ดีไม่แห้งสบายดีสบายดีเนาะอ่า
อืม
อ่า
เอาไอ
พี่เก้าแล้ววะนี่ของอยู่บ้านเป็นสักห่วงอยู่วะพี่ครับ
อืม
มือนี่กลับก็ได้มั้งขอให้อยู่ดีสุขภาพแรงเจริญรุ่งเรืองอายุยืนยาว
อ่าโชคดีโชคดี
ครับผม
อ่าเป็นทั้งสองคนแหละอ่าอ่าอ่าแม่
แล้วแค่นี้ป๋าชื่นใจแล้วลุง
อ่ะ
อ่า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 ปีละ